ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่าน ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่กับผม เงียบซีเฮดเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้สอนเอาส่วนผสมไปไม่ค่อยครบนะครับเพราะคลิปที่แล้วกูพูดผิดนะ ซึ่งคลิปไหนคลิปที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดใครอยาก ได้กระป๋องถั่วอันได้เฮ้ยได้เครื่องดื่มแม่มดอันนี้เนี่ย นี่นะครับ ดื่มแม่มดอันนี้ ก็ ไปเอากันได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปย้อนไปดูคลิปหน้าได้นะครับ นะครับเข้าใจที่ผมพูดไหม ฮะ ผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะ โอเค ช่างแม่งเถอะ ซึ่งผมจะ ลองเอาอันนี้มาผสมกับ สมองอะ เป็นอะไรวะเฮ้ยได้เป็นเฮ้ยได้เป็นเอ่อ คนเฮียอะไรของกูไม่รู้เออเดี๋ยวเราจะสปอนมันออกมา เฮ้ย ไอ้ก็น่ารักเลย สวัสดีครับพาผมอยู่แล้ว สวัสดีครับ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  อ้าวเฮีย สวัสดีครับ อืมกูเลิกได้เลยโอ้โหเฮียตัวกู เดี๋ยวเราจะ อืมเดี๋ยวผมเพิ่งไปรู้มานะครับ ถ้าเกิดเราเอาเอ่อเครื่องดื่มแม่มดผสมกับแฟรี่ลงไป เอาจริงๆผมก็รู้แล้วนะครับว่าเอามันใส่มันลงไปเพราะรหัสหลักของกูแม่งทำประจำเลยนะครับ โอเค ซึ่งที่เอ่อ ตรงนี้ของกูเนี่ยมันเป็นแบบนี้ก็คือกูขี้เกียจใส่หน้าจอเฮียนั่นแล้วครับมันก็ไม่มีประโยชน์หาหรอก โอเคงั้นช่างเรื่องเฮียเฮียนั่นไปโอเคแล้วเราก็ทำการสปอนมันออกมาแล้วเราก็ทำการดื่มหมดของเรา ทำเฮียอะไรเนี่ยไอสัตว์เอ้ย อันนี้จะได้ยินของผมหรือเปล่าแล้วกูก็ปรับไปแค่ขีดเดียวเนี่ยชิบหายแล้วก็ ปิดเสียงมั่งเลย เออทุกคนน่าจะได้ยิน อ่ะเฮ้อ เดี๋ยวเราจะทำการไปเอานวมนะครับโอเคขั้นแรกก็ เฮ้ยบอสเกิดโอ้เฮ้ยพอดีเลยนะครับเราจะได้ไปเอา เอ่อ นี่ครับเราจะต้องเอาน้ำยา น้ำใจไม้ใส่ลงไปนั่นนะครับ แล้วเราจะต้องโจมตีบอสนะครับผมเอามันลงมา นี่ก็เป็นคิวที่ผมสอนเอาส่วนผสมทุก อย่างเลยนะครับ part สองนะโอเคกูลืมพูดนะใช่ โอ้ยมันจะยิงกูทำแมวอะไรเนี่ยยิบให้เลย อืม แล้วก็จะกันก็สปอนมันลงมา เอ้ย เอ้ยมึงอย่ายิงกูมึงไปยิงมีบอสนั่นเนี่ยเอ้ย เอ้ยกูไปกดหาแล้ว เฮ้ยมาเฮียอะไรเนี่ย กดเทเลพัท มันจะหาอะไรวะ ขอลองกินดิ กูยังจะมีเวลามา กูรู้แล้ว โอเคกูไม่ต้องดูขอบกูก็รู้ โอ้ยเฮีย เอ้ยมึงจะยิงกูทำไมมึงยิงกูคนเดียวเลยเหรอไอ้พ่ายเพื่อนคนอื่นแม่งเลือดไม่ลดโอเคกูเห็นละ ฮะ เอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอกินน้ำยาวิ่งเร็วแค่หนึ่งอันก็พอ เอ้ยเอ้ย เอ้ยกูไม่รู้เรื่องกูน้ำยาวิ่งเร็วไปใส่แม่งเลย เอ้ยผมว่ามันใส่ได้ นั่นไงกูว่าละ ปุ้งเลือดไม่ลดซะด้วยฮะเฮีย กูต้องเอาไดโนไม้ใส่ลงไปอย่างเดียวใช่ไหม กูจะขอเดินอ้อมแล้วกูมากดตรงหม้อดีกว่า เอ้ย โอ้อย่างนี้เกือบโดนหลบแบบไม่ฉีกอืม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  ว่าใกล้ตายแล้วครับท่านผู้ชมเราจะได้ Robux ฟรีพร้อมกับเพชร มึงก็มาช่วยกูหน่อยดิไอ้สัตว์เอ้ย ตุ่มตายเรียบร้อย โอเคโอ้โหเฮียมึงแตกสลายขวางทางกู นี่นะครับ โอเคแล้วก็ทำการ วิ่งไปเลยนะครับไปตรงนู้นนะครับ
โอเคที่ผมได้รับลิงก์มาใจมาสอนแบบนี้นะก็คือ กูดูคลิปคนอื่น
แต่กูไม่ได้เพชรฟรี ไม่เป็นไร เราได้ Robux ไปแล้วครับท่านผู้ชม เย่ อ้าวเหมือนเดิมเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็มีส่วนผสมอันนี้มานะครับให้ทุกคนเอา Robux เฮ้ยไม่ใช่ Robux กับนกนะครับเราจะได้เป็นน้ำยาไฟบักมาแล้วก็ทำการกินมันลงไปนะครับ นี่นี่นะครับมันก็จะกลายเป็นแบบนี้เนาะเราทำการเอาน้ำยาไฟมาเหมือนเดิมนะครับ โอเค น้ำยาไฟมา โอเคเรามาตรงนี้แล้วนะครับโอเคเรามาตรงนี้ที่มันถัดที่ผมไปสอนเอาถั่วนะครับตรงนี้นะครับเราอย่าเพิ่งกด use หรือว่ากดตรงยา เรานะครับอย่าเพิ่งกด use หรือว่ากดตรงยานะครับให้เรา มาคลิกตรง เอ่อตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้เลยคลิกตรงไหนก็ได้นะครับตรงหญ้านะครับกดคลิกไปเลยนะครับนี่นะครับมันก็เรามันก็จะเผาให้เรานะครับ โอเคแล้วเราก็เดินเข้าไปได้นะครับโอเคเราเดินเข้ามาเราเดินเข้ามานี่เราก็จะเจอกับปลากวาสุดง่ายนะครับแล้วนี่นะครับผมก็ปลาไม่ต้องปลากวาก็ได้กินอ่ะ โอ้ โอเคเราไม่เรากินได้ไม่สามารถยกเจ้าคีเฮี้ยๆนี้ได้นะครับไหนวะมันจะหนักแค่ไหนเชียว รู้สึกว่ามันจะหนักไปนะโอ้โหเฮีย น้ำยาที่เราต้องการเนี่ยก็คือน้ำยา iron นี่นะครับน้ำยา iron ทำแบบไหน แต่พวกมือรู้ เออน้ำยา iron ก็เอาหูยักษ์นะครับกับเออเหล็กเฮียนี่เราก็จะได้เป็น iron มาแล้วเราก็ไปตรงนู้นนะครับ โอเคเรามาแล้ว นี่นะครับแล้วเราก็ทำการมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการ วางก่อนแล้วกด reset นะครับ กดเข้าไปเลย นี่นะครับเราก็จะแขนใหญ่โตนะครับแล้วเราก็สามารถยกเจ้าคีนี้ได้นะครับ โอ้คุณทำได้แล้ว นี่นะครับ ตั้งเราก็ต้องมาคุยกัน อืมอะไรเนี่ยดูดูเลยเราจะต้องการ ดี เอ็น เอ เราจะต้องการ ดี เอ็น เอ ของคุณนะครับแล้วเราก็ตอบโอเคไปเลยนะครับ น้ำยา ดี เอ็น เอ ของเราเหรอ ก็ใส่แฟรี่นะครับ กับกิ้งก่าที่หาง่ายที่ถึงเลยนะครับ โอเคเราใส่ลงมานะครับแล้วกด spawn potion นะครับแล้วกด แล้วกดเดนทิ้งก่อนนะครับ แล้วกดกินก่อน มันก็จะหดตัวลงแบบนี้ใช่ไหม เราก็จะตายนะครับ โอเค เราทำน้ำยานี้มาแล้วนะครับ แล้วก็กดนี่นะครับปุ่นจุดเจ็ดหนึ่งสองศูนย์สองนะครับ มันมีตัวเฮียอะไรบ้างก็ไม่รู้ กดเดียนที่ไว้ก่อนนะครับน้ำยาไฟบักเข้ามา ไปแล้ว โอเค อันนี้เรากดแจกเข้าไปได้ โอเคไปได้แล้วนะครับ แล้วก็ไปกูแอนเสียงให้ แล้วก็มาคุย เปิดทางสะพานข้าม ไปเลย จริงๆเราจะใช้น้ำยาไฟบักก็ได้นะครับ ให้เราเลยเลยแล้วก็ ข้ามไปได้นะครับ โอเคแล้วตรงนี้นะครับทุกคนจะเลือกอันที่หนึ่งกับอันที่สองก็ได้นะครับแต่ผมขอเลือกอันที่สองแล้วกันนะ นี่นะครับเราเลือกอันที่สองมาแล้วเราจะได้นวมมาแล้วแล้วมันก็จะเอามาให้เราได้แล้ว โอเคนะครับคลิปนี้อาจจะสั้นๆมั้งสั้นๆมั้งโอเคไม่เป็นไรนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมนะครับโอเคส่วนผสมที่เราได้มานะครับ ทั้งหมดได้แล้วนะครับผมเย้ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ ลองเอา นวมนะครับใส่ลงไป แล้วก็เอา อืม spawn potion spawn potion อืมแน่นวมแน่นวมธรรมดา มีใครมีนวมไหม เฮ้ยเฮียตัวละครอะไรวะเนี่ย เฮ้ยหยิบนวมขึ้นมา เอ็มหยิบนวมขึ้นมาหยิบนวมขึ้นมา หยิบมาไหม หยิบนวมขึ้นมา หยิบหยิบ คือบอกว่าให้หยิบ หยิบนวมขึ้นมา คือบอกให้หยิบ นวมขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ย แต่เสียงมาหยิบนวมขึ้นมาให้กู อือหือ โอเค สำหรับที่นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ